Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot.
สวัสดีครับ มาช้ามาช้า
มาซะมาช้าตรง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องเจ็ด Sreepomsa นะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวภูเขาแถวบ้านนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ นี่รถที่เราจะเอาไปนะฮะ ก็จะเป็นรถแนววิบากนะฮะ นี่รถผมคันนี้เวฟนะฮะ นี่รถน้องกิต นี่รถของพี่โต๊ดนะฮะ พี่โต๊ดแก้มือนะครับ วันนี้เอา ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไปนะฮะ แล้วก็นี่ของน้องต้นตาล นี่ของดิว นี่ ซี ไอ เอฟ อันนี้ของน้องแดน น้องแดนจะขายอยู่ใช่ไหมคันนี้
ดูก่อนลังเล
<laughs> ลังเลอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปกันครับ
อาหกก็ไปด้วยใช่ไหม
คลิปนี้นะฮะ เราออกเดินทางไปเที่ยวภูเขาแถวบ้านเช่นเคยนะครับ เป็น one day trip นะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ เรานัดรวมตัวกันเวลาบ่ายโมงครึ่งนะฮะ แต่ว่าเราออกจากปั๊มจริงๆก็บ่ายสองกว่านะครับ ทริปวันนี้จะแตกต่างจากทริปรอบก่อนก็คือว่ารอบก่อนเนี่ยฝนมานะฮะ มาเป็นพายุมาเป็นหาฝนเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับในวันนี้เองเนี่ยแดดร้อนนะฮะ ร้อนแบบจัดมากนะครับ อุณหภูมิผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบห้า องศานะครับ ร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตก แต่ก็ฝนไม่ตกนะ ในทริปนี้สมาชิกเราก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือพี่โต๊ดเองเนี่ย แกไปออกรถใหม่นะฮะ เป็น ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า นะครับ จากคราวก่อนที่ใช้สกูปปี้เนาะ รอบนี้พี่แกเปลี่ยนแล้วใช้ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า แล้วก็พาแฟนไปด้วยนะครับ ดับเบิลยู อาร์ ก็ซ้อนสองนะครับ ส่วนเส้นทางนะครับ วันนี้เราจะไปที่แถวแถววัดถ้ำพวงนะครับ จะอยู่โซนทางอำเภอสองดาวนะครับ อยู่แถวแถวอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนั่นแหละ ซึ่งจุดที่เรานัดรวมตัวกันเนี่ย บ้านผมเองเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอวาริชภูมินะฮะ ก็จะอยู่ห่างจากวัดถ้ำพวงอำเภอสองดาวเองเนี่ยอยู่ราวๆสัก สี่สิบ กิโลเมตรได้นะฮะ ซึ่งช่วงเนี้ยเราก็จะได้ขี่แบบ free run นะฮะ จากอำเภอวาริชภูมิไปที่สี่แยกคำบิดเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางสองเลนสวนกันแบบยาวๆนะครับ ช่วงนี้เราก็ได้ทดลองประสิทธิภาพของตัวรถเนาะ ซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยก็จะเป็นรถที่แต่งเป็นวิบากเนาะ นอกจากรถ ซี ที ของน้องแดนนะครับ แล้วก็ จี ที โอ ก็เดิมเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับรถผมเองเนี่ยถึงผมจะแต่งเครื่องยนต์มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าผมก็ทำให้มันเป็นวิบากเนาะ โดยเฉพาะเรื่องอัตราทด ผมใส่สเตอร์เบอร์ใหญ่นะฮะ ในช่วงเนี้ยช่วงที่เราวิ่ง free run เนี่ยคือเสียงเครื่องแบบอื้ออึงมากนะ คือใช้รอบสูงนะครับความเร็ว แปดสิบ เก้าสิบ เองเนี่ยแต่ว่าเครื่องนี่สั่นโอ้โหแบบน่าสงสารเครื่องมากๆนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือรถน้องกิตเนาะน้องกิตก็จะเป็น เค เอส อาร์ แต่งวิบากนะครับก็เหมือนกันนะครับรถผมกับรถน้องกิตเนี่ยวิ่ง free run ก็อาจจะต้องใช้รอบเครื่องที่สูงหน่อยนะฮะแตกต่างจากรถพี่โต๊ดกับรถน้องดิวนะฮะน้องดิวเนี่ยใช้ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ แต่ผมประทับใจมากก็คือรถพี่โต๊ดนะแกใช้ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ซ้อนสองด้วยนะแต่ว่าไปฉิวเลยนะครับท่อเดิมทุกอย่างเดิมสนิทนะฮะรถเพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันนะครับ <laughs> ก็จะพาไปขึ้นภูเขาแล้วนะฮะทีนี้พอเราผ่านสี่แยกคำบิดไปจนถึงทางขึ้นถ้ำพวงเนี่ยช่วงเนี้ยก็จะลดน้อยลงแล้วนะฮะแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนาสลับกันกับป่านะครับแต่ก็ยังเป็นถนนลาดยางอยู่นะถนนดีอยู่นะฮะเราก็ใช้ความเร็วยืนพื้นประมาณแปดสิบนะครับก็กินลมชมวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ตัววัดถ้ำพวงเองเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงอำเภอสองดาวนะสัก สองถึงสาม กิโลเมตรได้นะฮะ แล้วก็ตัวถ้ำพวงเองเนี่ยก็จะเป็นที่ทำการของอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะฮะซึ่งไอ้ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเนี่ยผมเคยไปกางเต็นท์นอนมาหลายรอบแล้วแหละนะฮะที่ทำการอุทยานทุกคนสามารถไปใช้บริการเนาะกางเต็นท์แคมปิ้งได้สบายๆนะครับในอุทยานเองเนี่ยจริงๆมีความสะดวกสบายหลายอย่างนะครับเนื่องจากอุทยานเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดใหญ่ๆหรือว่าเส้นทางผ่านของจังหวัดใหญ่ๆเพราะฉะนั้นมันจะมีความเงียบสงบค่อนข้างจะเยอะนะฮะสำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำเลยอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กเนี่ยเหมาะมากนะฮะ ทีนี้เราขี่มาจนถึงก่อนจะขึ้นวัดถ้ำพวงนะฮะแล้วก็แวะข้างทางนะครับแวะร้านค้านะครับซื้อตุนเสบียงนะครับพี่โต๊ดเองเนี่ยแกรีบมากนะฮะแกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะฮะ
จะพักที่ไหนกันก่อน
ไปตรงทางริมน้ำก่อนเลยนะหาร่มอยู่
เออเดี๋ยวไปใกล้ๆนี่ก่อนก็ได้จ้ะ
แล้วก็ไปนั่งกินที่ศาลาริมทางนะครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับแดนครับ
แม่ฮ่องสอนแล้วพี่
<laughs>
ไก่ฟู
ทีนี้พอเราออกมาจากแยกถ้ำพวงนะครับเราจะไปยังเส้นทางบ้านท่าศิลานะครับซึ่งเส้นทางเนี่ยเราก็จะผ่านหมู่บ้านเล็กๆ สองสาม หมู่บ้านฮะแต่ทีนี้เราจะลัดไปที่ทางท้ายหมู่บ้านนะครับซึ่งท้ายหมู่บ้านเองเนี่ยมันก็จะมีไร่นามีสวนมีฟาร์มวัวนะฮะ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปเรื่อยๆมันจะไปใกล้ๆกับตีนอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับซึ่งเขตแถวเนี้ยมันก็จะเป็นป่าชุมชนนะครับเราจะสังเกตได้ง่ายๆจากที่เราจะไม่เห็นรั้วสวนไม่เห็น ใครมาบุกรุกทำไร่ทำสวนทำนานะครับ เขตแถวเนี้ยก็จะเป็นเขตป่าชุมชนเนาะก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะที่จะมาขี่รถเล่นมากๆนะครับ เพราะว่าป่าแถวเนี้ยมันไม่ได้หนาแน่นไปด้วยต้นไม้มากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เส้นทางก็สะดวกนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเป็นลูกรังซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย ตรงที่ลูกรังมันก็อาจจะมีร่องน้ำมีทางน้ำไหลกัดเซาะนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วทางก็สามารถขี่ไปได้ด้วยดีนะ ก็ขี่ง่ายนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมาก โดยเฉพาะวันนี้นะฮะ ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกนี่ก็ดีตรงที่ว่ามันขี่ง่ายนะฮะ แต่ว่าอาจจะฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ขี่ตามหลังเนี่ย <laughs> แน่นอนนะครับ อาจจะฝุ่นเยอะหน่อย เส้นทางเนี้ยจะสามารถลัดไปจนถึงวัดป่าสุมนทาได้นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ถ้าผมได้รถคันใหม่มา ผมก็จะขึ้นไปรีวิวที่วัดนี้แหละบ่อยๆ มันก็จะมีจุดชมวิวที่สวยนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าเดี๋ยวผมจะพาไป แล้วก็ระหว่างทางที่เราไปเนี่ย จริงๆเราต้องการจะมาขี่รถเล่นกลางป่านี่แหละนะครับ แต่เราก็ไม่ได้อยากต้องการเป็นเส้นทางที่มันยากมากเกินเนาะ เพราะว่ารถแต่ละคันเองเนี่ยก็เป็นกึ่งๆวิบาก แต่ว่าวันนี้เราจะมีจุดที่ต้องเข้าป่าจริงๆอยู่ก็คือเราจะไปที่ลานมันปลาหรือดานมันปลานะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสี่แยกนะฮะ สี่แยกถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันจะขึ้นไปที่วัดธรรมพวง ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาก็จะไปตรงไอ้ดานมันปลาที่ว่านี่แหละ แต่ทีนี้ไอ้ตรงลานมันปลาเนี่ย ถ้าเรามองผิวๆในวิดีโอเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรยากใช่ไหม มันเหมือนเป็นหญ้าเขียวๆ เราก็แค่ขี่รถผ่านเข้าไป แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีก้อนหินนะฮะ ขนาดเล็กก็เท่าครกนะฮะ ขนาดใหญ่ก็เท่าหลังโต๊ะเลยนะครับ หินเนี่ยมันจะ หลบอยู่ในพุ่มไม้นะครับ เวลาเราขับไปเนี่ยเราจะต้องระวังนะครับ ไม่งั้นเราจะไปชนกับก้อนหิน แล้วก็หลุมบางจุดเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นหลุมกลางทางนะครับ แต่ถ้าเราจะว่าทางก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเรามองดีๆมันแทบจะไม่มีทางนะครับ ก็คือต้องหาทางกันเอาเองนะครับ ซึ่งผมเองก็ขับไปเรื่อยๆก็ไปชนหินอยู่สองครั้งนะครับ หินน่ะชนกับท่อไอเสียของรถผมนะครับ จนท่อไอเสียบุบเลยนะฮะ จนตกใจนะครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นไง หญ้ามันคุมนะฮะ ก็มีความยากระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดนี้เองผมก็ได้ลองขี่ ซี ไอ เอฟ นะครับ ให้กับน้องดิวเนาะ ก็เป็นอะไรที่ว้าวมากเหมือนกันนะ ไม่ได้ขับ ซี ไอ เอฟ นานแล้ว พอมาขับก็เอออัตราเร่งดีนะฮะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ชินมั้ง เราขับเวฟบ่อย ก็เลยรู้สึกว่ามัน น้ำหนักเยอะไปหน่อย <laughs> เราขี่เข้าไปได้ไม่นานนะฮะ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เป็นหน้าผา เราจะต้องเดินข้ามหน้าผาขึ้นไปนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยเราเอารถขึ้นไปไม่ได้แน่นอนนะฮะ
นี่ พากันบุกป่าฝ่าดงเข้ามานะฮะนี่ สุดทางแล้วนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็น หน้าผา เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อดีกว่านี่ จี ที โอ เฮ้ย จี ที โอ สู้มาก
ไม่ต้องซื้อเลยพี่บากต้มเอา จี ที โอ ละมา
อืม <laughs>
ที่จะพูดทำไมเหรอมันไม่มีกระได วิ่งเที่ยววิ่งเที่ยว
แดนเอารถมาได้อยู่แดน
พอมาถึงตรงขอบหน้าผาตรงนี้นะฮะเราก็ต้องเดินนะฮะต้องเดินไปต่อพอข้ามหน้าผาจุดนี้ปีนขึ้นไปนะครับเราก็จะเจอกับก้อนหินรูปทรงประหลาด
โอ้บรรยากาศสุดยอดมากครับ
โอ้ครับผม
โอ้ยลมเย็น
แต่ร้านทอดมันปลาไม่มาขายพี่วันนี้เออ
โอ้ นี่ดูบรรยากาศนะบรรยากาศบรรยากาศ
โคตรเย็นเลยครับหนาวมากเลยครับผม
โอ้โหอุณหภูมิประมาณสามสิบสององศาครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับสุดยอดครับผม
ก็เป็น ความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ทำไมเขาถึงเรียกลานมันปลานะฮะหรือว่าดานมันปลานี่แหละนะฮะแต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดที่หลายๆคนไม่รู้นะครับว่ามันมีก้อนหินแบบนี้อยู่นะฮะ
นี่คือยอดเขาเอเวอเรสต์นะฮะ
พี่แดนไปชิดพี่เอาเอาไปเลยนะครับผม
เรากำลังเดินขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์ครับ
มันก็จะเกินเลเวลแล้วซื้อ
ฮึบฮึบเราจะได้ โอ้โหสุดยอด โอ้โหสุดยอด สุดยอดครับ เฮ้ยวิวสวยดิขึ้นมาดูดิวิวสวย เอาแล้วไอ้นั่นมันอยู่ไหนซะ
พามาเลย
ไอ้ในรูปอะโค้งๆอะ
เราก็เดินเล่นน่าจะสักสามสิบนาทีได้นะครับดูความสวยงามของธรรมชาติสามร้อยหกสิบองศาซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมากจริงๆท่านผู้ชม
ตอนนี้ถึง ลานมันป่า ด่านมันป่า ด่านมันป่าหรือลานมันป่า ก็จะเป็นหิน ลาวาสูง <laughs> ร้อนครับ
ลอง search ค้นหาใน Google Map ดูก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าลานมันปลาอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับมันก็จะขึ้นเป็นรูปแล้วก็แผนที่ขึ้นมาเนาะคิดว่าน่าจะหากันไม่ยากเนาะถ้าเกิดใครไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์วิบากก็ขี่รถยนต์เข้ามาจอดไว้ข้างทางแล้วก็เดินเข้ามาประมาณสักกิโลนึงได้นะฮะ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะออกไปกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะกลับทางเดิมนี่แหละ ไม่รู้มาทางไหนเหมือนกัน <laughs>
ทีนี้พอเราอยู่จุดนี้น่าจะสัก สี่สิบ นาทีได้นะฮะ ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กเองเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า จิตรกรรมฝาผนังยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ พูดง่ายๆก็คือคล้ายๆกับผาแต้มนะฮะ ก็คือเป็นเป็นใครก็ไม่รู้อะมาวาดรูปไว้เมื่อหลายพันปีหลายหมื่นปีก่อนนะฮะ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยไปนะฮะ แต่ว่ามันอยู่ไม่ไกลมาก น่าจะอยู่สัก สี่ห้า กิโล ก็ไปตามถนนลูกรังธรรมดานี่แหละเรื่อยๆนะฮะ ก็เลยโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันนะครับ
โอ้หิน ระวังหิน เหยียบเลย ชึบ ขึ้นมาเลย ไป อย่าผ่าไปเลย เอาตีนไปเหยียบหินเลย อ่า ไป ไป ทางนี้
แต่ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าหลังจากที่ออกจากตรงทางแยกเนี่ยไปสักประมาณ สองสาม กิโลเมตรเนี่ยรถผมเกิดดับกลางทางนะครับ แต่ว่าจริงๆอาการมันเกิดตั้งแต่ออกมาจากทางแยกแล้วแหละนะฮะ เริ่มวูบๆแล้ว แต่ว่ามันมาดับเอาจริงๆจังๆตอนออกจากทางแยกมาได้ประมาณสัก สองสาม โลนะครับ
เครื่องฮีทหรือเปล่า
อาการนะครับก็คือไฟไม่มาหัวเทียนนะครับ แต่ว่าด้วยความโชคร้ายก็ยังโชคดีอยู่ตรงที่ว่าผมได้เตรียมประแจเครื่องมืออะไรมาด้วยนะฮะ ก็เลยได้ลองเช็คดูสรุปนะครับว่ารถของผมเองเนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างก็คือคอยพังไม่งั้นก็ตัว pulser นะครับ pulser พังนะฮะผมเดาเอานะผมคิดว่านั่นจะเป็นตัว pulser มากกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นอาการเขาเรียกว่าการร้อนดับนะฮะแต่ว่ารอบนี้ดับยาวนะครับสตาร์ทไม่ติดก็เลยทำให้ทริปนี้ จบแค่ตรงนี้นะครับทริปล่มนะฮะทีนี้เราก็ต้องยันรถนะครับจากเนี่ยแหละลานมันปลานี่แหละไปจนถึงบ้านผมเลยนะครับ ก็ระยะทาง สี่สิบห้าสิบ กิโลเมตร ก็ยันกันอย่างเดียวนะครับ ผมก็รู้สึกแย่อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ารถผมเสียก็เลยทำให้ทริปล่มนะฮะ เราไม่ได้ไปต่อนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่ร่วมมือร่วมใจกันถีบรถผมนะครับ <laughs> ตั้งแต่นู่นในป่านะฮะ ออกมาจนถึงบ้านนะครับ ก็เหนื่อยล้ามากนะครับ วันนี้ยอมรับเหนื่อยล้ามาก เราไม่ได้เหนื่อยในป่าเท่าไหร่นะฮะ ระยะทางมันสั้นนะฮะ แต่ว่ามันเหนื่อยกับไอ้ตรงถีบรถนี่แหละนะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวขอแก้มืออีกทีนึงละกันนะครับ แล้วก็จะพาไปลุยที่ไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันเนาะ หลังจากที่จบทริปนี้แล้วเราก็ได้ไอเดียหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนจะชื่นชอบในเส้นทางแบบนี้กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเนี่ยมีการแก้มือกันแน่นอน แต่ว่าเราจะไปที่ไหน แล้วก็อุปสรรคที่ว่าเนี่ยจะยากมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music.